ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ เด่นนะครับ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับที่มา 2 ตัวและ 3 ตัว เด่นเด่นอย่างที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครได้ดูอีกสูตรหนึ่งที่ผ่านมามันก็จะมี5กับ 8 มา 8 งวดนี้ 8 กับ 9 นะครับนะผลที่ออกก็คือ 8 9 8 นะ 8 9 9 8 ก็มาก็เรียกหวย8 หาม9นะครับ8 9 8นะครับนะถ้าที่มาของมันสถิตินะครับถ้าเราไปย้อนดู อันนี้5กับ6ออก6 9 6นะ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับตัวบวกนะครับนะตัวบวกที่มา ของตัวเลขนะครับ อย่างนี้0 9ได้9อีก5เป็น14อีก4เป็น18ลงท้ายด้วย8เพิ่มแต้มเป็น9 2ตัวมาตัวงวดนี้2ตัวมา3ตัวนะครับนะ8 9 8นะครับนะจุดนี้ นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีสถิติก็ลองไปย้อนดูนะครับเยอะงวดหลายงวดที่ผ่านมานะครับ นะ สถิตินี้การเรียงก็รางวัลที่1เลขท้าย2ตัว3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะครับนะจุดสีแดงเป็นตัวบวก นะครับ9429ได้เลข24 4เพิ่ม1แต้มเป็น5 5 6นะครับ3กับ4ออก4 6นะครับ แล้วก็6กับ7ออก9 7 8 5กับ6ออก6 9 6นะที่ผ่านมาวันนี้หวยออก1พฤศจิกายนวันนี้8กับ9ออก8 9 8นะหวยออกวันนี้ วันที่1พฤศจิกาอันนี้งวดหน้าจะเป็นเลขอะไรก็ลองไปทำดูนะออกมาแล้วพิมพ์ให้แล้วนะครับ วันนี้หวยออก1พฤศจิกายน3 4 5 8 9 8 8 7และก็3ตัวหน้า3ตัวท้าย ผลบวก3กับ5เป็น8อีก3เป็น11 17 17 7เป็น8 7หรือ8ในงวดต่อไป16พฤศจิกาที่ยังไม่ออกนะมี7หรือมี8นะครับนะลองลุ้นดูนะครับ นะอันนี้คำนวณให้แล้วบางคนว่าอยากได้3ตัวทำยังไงมาดูนะครับชุดนี้ลงให้ดูคราวที่แล้ว นะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดที่ผ่านมานะครับถ้าใครทำมันก็ได้5กับ8นะใส่5ไป5 8 7 5 8 8 5 9 7 5 9 8แล้วก็ใส่8ไป นะครับ8 8 7 8 8 8นะครับแล้วก็8 9 7 8 9 8ผลที่ออก ในวันนี้1พฤศจิกา8 9 8หลักร้อยมา8มา9หลัก10มา8หลักหน่วยนะครับ8 7นี้ ขึ้นรางวัลได้เลขท้าย2ตัวและก็98ก็รางวัลที่1ไปลุ้นเอาหลักร้อยมานะครับ อันนี้ทบทวนให้ดูอีกครั้งหลักร้อยที่ผ่านมานะครับ นะสำหรับเพื่อนๆที่ ดูแล้วก็หลักร้อยมาอย่างไรนะครับอันนี้เฉลยหลักร้อยให้นะครับแล้วก็เหลือหลักสิบกับหลักหน่วยเด็ดติดตามนะครับ ให้เพิ่มทีละ3นะครับนะเวลาเราบวกรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวหน้า3ตัวท้าย ก็เอา5 0 1เอาเฉพาะตัวสีแดงนะครับได้6ได้6 6บวก3เป็น9พอได้ตัวเดียวก็บวกอีก3เป็น9อย่างนี้เพิ่ม1แต้มนี้เพิ่ม1แต้มนี้3กับ4นี่5กับ6 6 4 6หลักร้อยมา6นะครับ6 4 6ที่ออกนะครับพองวดต่อไปเราก็บวกอีกนะครับนะผลบวกอย่างไรเราก็มาดู0 5 1ก็เป็น6นะอีก0ก็เป็น6 6บวก3เป็น9ก็6กับ9ผลที่ออกมันก็9 7 8นะอันนี้เพิ่มแต้ม7กับ8 7กับ8ออก9 7ออก8นะ9 7 8หลักร้อยมา9นะครับนะอันนี้ทางเดินตามหลักสถิติ เป็นการทดสอบความน่าจะเป็นนะครับ นะ8 5 3ก็ได้16 16 6บวก3ก็เป็น9 6กับ9อีกแล้วผลที่ออกก็6 9 6ก็มา6มา9แต่หลักร้อยมา6นะครับ9 6นะอันนี้8กับ9นี้หลักหน่วยก็5กับ6 6 6 9 6นะครับ นะผลที่แล้วนะครับถ้าใครได้ไปบวกตามก็คงจะได้ตัวนี้เหมือนกัน นะครับ ที่ใส่ไปให้ก็คือ5กับ8หลักร้อย นะ ก็0 5 3ก็ได้8 7ก็ได้15 5บวก3เป็น8ผลที่ออกก็คือ นะครับ8 7 8 8จับคู่9 7และก็9 8 9 8นะครับนะผลที่ออก8 7เลขท้าย2ตัวนะขึ้นรางวัลได้ถ้าใครเสี่ยงโชคในหยิบถูกและก็98ก็ลุ้นรางวัลที่1นะครับผลที่ออกก็8 9 8นี่คือที่มานะสำหรับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับนะที่ชื่นชอบกดติดตามนะครับหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหลักสิบกับหลักหน่วย ทำยังไง ชุดใหม่ก็อาจจะเป็นหลักร้อยคนละสเต็ปนะหลักสิบหลักหน่วยคิดยังไง ก็จะมีชุดใหม่คำนวณเพิ่มเติมให้นะครับนะในงวดวันที่1ออกไปแล้วและงวดที่ออกไปแล้วนี่ก็คำนวณจากงวดนี้แล้วไปออกงวดต่อไป นะครับก็กดติดตามนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับสำหรับท่านที่ แอดไลน์ไม่ได้ไม่เข้าก็ให้โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ นะถ้าเป็น8มาก็มันจะมี8 1 2 3 4ถ้าเป็น5มาก็1 2 3 4หวยสรุปแล้ว8ชุด8ชุดเงินล้านนะครับนะ ก็ ดีใจด้วยสำหรับท่านที่หยิบถูก 98 นะครับ 98 นะ 98 ตรงๆนะครับนะก็ถ้าเป็นชุดเลขเด่น ก็มันมีหลายสูตรนะครับหลายชุดที่จะลองให้ดู นะเลขเด่นอันนี้คือชุดเลขเด่น นะครับ ตามหลักสถิติเป็นการทดสอบความน่าจะเป็นลองไปย้อนดูนะครับ2ตัวมาตัวงวดนี้2ตัวมา3ตัว นะครับ นะ8กับ9นะตัวบวกนะ9 54อีก4ก็เป็น18เพิ่ม1แต้มเป็น9อันนี้5กับ6ก็ออก6 9 6 6กับ9ตัวเดียวกัน วันนี้8กับ9ก็ออกมา8 9 8ก็มา หมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าขอมีความโชคดีในกลุ่มเพื่อน FC สมาชิกทุกท่านนะครับหากผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะหลักการคำนวณนะครับมันก็จะมี ออกเป็นระยะของมันนะครับมาถึงเวลาผิดมันก็ผิดนะบางทีก็ผิดไม่ซ้ำนะครับหวยมีผิดมีถูกนะครับ นะฮะก็ศึกษาดูนะครับหลากหลายสูตรนะครับนะหนังสือก็ถ้าเราซื้อเล่มหนึ่งมันก็มีหลายหน้า นะ บางเล่มก็10หน้า20หน้า100 200หน้าก็แล้วแต่นะมีเล่มหนึ่งก็ต้องมีเล่ม2นะครับการเรียนรู้ ก็จะทำให้เรา เล็งได้แม่นยำนะครับนะอันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งที่ออก898นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ